รีวิวเครื่องเล่นเทปนอนนะฮะยี่ห้อโตชิบ้านะครับ ตัวนี้โมเดล KT-290 Made in Japan นะครับโตเกียว Japan ใช้งานได้เต็มระบบนะครับตัวนี้นะครับใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะ ใช้ไฟ DC ได้นะครับ 6 โวลต์ทดสอบให้เรียบร้อย 6 โวลต์ไฟบวกนะครับ ใช้ถ่านได้ครับทดสอบให้เรียบร้อยถ่านเบอร์ 4 4 ก้อนนะครับล้างถ่านสะอาดนะครับ ต่อ line in ได้นะครับ line in นะฮะ เดี๋ยวทดสอบไปดูขั้นตอนต่อไปมีหูหิ้วนะครับ เครื่องสภาพสวยนะครับมีรอยบ้างตามกาลเวลานะเครื่องสินค้าเก่ามากนะครับ มี in Japan นะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ เปลี่ยนระบบให้เรียบร้อยนะฮะ ด้านล่างมีช่องไมค์ช่องรีโมท line in แล้วก็มอนิเตอร์นะครับ มีโทน record up เปิดฝานะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบอัดนะจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ต่อเข้าช่อง line in นะครับ ผมจะเปิดจากวิทยุนะลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะครับ เพื่อเข้ามาอัดที่นี่ได้ผ่านช่อง line in นะครับ แล้วเวลากดอัดมันไม่ได้ยินออกลำโพงนะครับต้องใส่หูฟังตรงมอนิเตอร์นะครับมันออกแบบมาอย่างนี้นะเทปนอนจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ เสียงจะออกทางหูฟังอย่างเดียวไม่ออกลำโพงเวลาต่อ line in เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะกด Record บวก Play นะครับต้องกด Record บวก Play นะ2ปุ่มนะครับ จะเริ่ม Record นะครับ แจ้งตำหนิคือตรงนี้มันไม่มีฝาปิดนะทะลุเลยไม่มีผลอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดจากเครื่องนี้นะครับ เสียงมันจะออกหูฟัง นะฮะ เนี่ยเสียงออกตรงหูฟังนะฮะเดี๋ยวให้ฟังนะครับตรงนี้เป็นระบบโมโนนะครับ เนี่ยเสียงมันจะออกหูฟังอย่างเดียวนะครับที่แล้วเราจะอัด เนี่ยเสียงออกตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปิด ระบบ line in แล้วนะฮะแล้วก็มาลองฟังดูนะครับ ถอดทุกอย่างนะครับ เพื่อจะให้ออกลำโพง ถอดหูฟังนะครับ ขอซ้ายนะครับขอซ้ายขอขวาเต็มระบบนะฮะตัวนี้ นี่ฮะที่อัดจากเครื่องนี้นะครับเมื่อกี้นะฮะ เป็นระบบ AM นะฮะตัวเป็น AM มันก็เสียงออกอย่างนั้นนะฮะ เข็มเลเวลแบตติดปกติเลยนะฮะ
เพื่อได้นำเอาไปประ
นี่ฮะเข็มเลเวลปิดติดปกติ
กาศ
เนี่ยนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ โทนปรับได้นะครับเนี่ยนะ ลำโพงในตัวเสียงจะดังประมาณนี้ ระบบเทปนอนเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเทปนอนรุ่นเก่าเนี่ยไม่มีที่ปรับมอเตอร์เลยนะครับ ต้องใส่สายพานที่พอดีเป๊ะเลย อันนี้ผมใส่สายพานประมาณ10 เส้นจะได้เสียงประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้ยานนะฮะแต่มันแบบจะช้ากว่าหน่วงกว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับ อันนี้แจ้งในนี้เลยนะถือว่าแจ้งแล้วนะครับ
閉じれば
เสียงมันจะได้ประมาณนี้นะครับ
眩しい太陽、
มันก็ไม่ได้ยานนะ
私は楽しい
แค่คีย์มันอาจจะไม่ตรงอาจจะ drop ลงมาสัก2คีย์สัก1 คีย์ประมาณนี้นะครับมันนี้แจ้งไว้นะครับ
あの日から。
กอขวานะครับ กอซ้ายนะครับ
静けにバラ色の愛の花
มีหูหิ้วนะครับ
咲
ตั้งนี้ได้ตั้งเล่นได้ทุกรูปแบบนะ
愛の花が咲く。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ